แต่ว่านะ เจ้าหนูไซรีน ถ้าสุดท้ายวีรชนคนนั้นไม่กลับมาล่ะ
ไม่หรอก เพราะฉันรู้ดี ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน อีกฝ่ายจะต้องกลับมาที่นี่แน่นอน พวกเราจะทำให้เธอคนนั้นผิดหวังไม่ได้เชียวนะ
ทองนภาจะสาดแสงอรุณเพื่อเธอ
ขอให้จินตนิยมอยู่เคียงข้างการเดินทาง
เหตุผลจะมอบสติปัญญาแก่คุณ
ปฏิปักษ์จะมอบขวัญกำลังใจให้
เพทูบายรับรองว่าเธอจะไม่มีทางเพลี่ยงพล้ำ
ความตายจะปกปักวิญญาณของคุณ สุดท้าย คาราวานจะชี้ทางให้แก่เธอ
กาลเวลาจะจดจำการเดินทางของผู้บุกเบิกเอาไว้